เฮ้ย อย่านะ เออ ไม่โดน สวนได้ครับ
I am unwilling.
Defeated an enemy. An ally has been defeated.
สวัสดีครับ
ศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
มูลาดไม่เอาครับ
Restlessly stirring.
อ้าว โจ๊กเกอร์เอาดิ
Surprise, motherfucker.
บินเข้าไปเลย
Your team has destroyed a tower.
สวัสดีครับ หลังจากที่ผมทำคลิปสอนซาต้าไปนะครับ ก็ได้เห็นคอมเมนต์นี้นะครับ ผมเล่นอยู่ที่เซิร์ฟไต้หวัน ตอนนี้ผมได้เม็ดน้ำเงินแล้ว พวกผมดูคลิปคุณตลอด โอ้ ผมก็รู้สึกดีใจนะครับ ที่คลิปของผมเนี่ยพอที่จะมีประโยชน์บ้าง แล้วก็มีคอมเมนต์อื่นๆอีกนะครับ มีกำลังใจครับ โอเค ทำคลิปซาต้าต่อนะ ไปลุยกันเลยครับ เอาปูครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ย ว่าแล้ว
Faint silver moon illuminates the withered flowers, echoing with mournful cries
แอบแท็กเพื่อนครับ
the alleys.
มาเพื่อนมาแท็กกลางเลย คีล่าไม่มาวะ แบบนี้เราไปแท็กไม่ได้แล้วนะ มวยตัวนี้เอาเรื่องจังวะ
The demonic energy! It's starting to rampage within my body again.
อุ้ยเทน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มีฟิกไข่วะ ทีเดียวเพื่อน โอเค
skill ultimate พร้อมแล้ว
เดี๋ยวไปบินข้างบนครับ
No survivors left in the
เอาให้ตายสักตัว ได้มังกรแน่
Does
Enemy has been defeated.
โอเค ได้หนึ่งตัวครับ เอามังกรกันดีกว่า
Demonic energy is restlessly stirring. It seeks to break through the suppression of the enchantment!
An ally has been defeated.
โอ้ มวย
An enemy has been defeated.
มวยตึงว่ะ บินครับ อุ้ย กดอันติไม่ออก
An ally has been defeated.
เครื่องตกด้วย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ได้ มวยทำอย่างนี้ใช่ไหม เฮ้ย อย่านะ เออ ไม่โดน สวนได้ครับ
I am unwilling.
Have defeated an enemy.
ต้นเกมเอารองเท้าเจาะเวทไปก่อนนะ
Illuminates the withered flowers,
ค่อยเปลี่ยนครับเฮ้ย เสีย dark ปะเนี่ย
cries in the empty valleys.
ไปไม่ทันว่ะ ไม่บินสกัดดีกว่า ตัวมันถึกแต่เอามวย อะไรเนี่ย นิ่ง เฮ้ย สเต็ปกอ
An enemy.
<laughs> มันหลุดหรือมันอะไรวะ มัน flicker ได้ด้วยอ่ะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
คีล่าตุยวะ เคลียร์กลางครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไหนมาลอง test มวยอีกทีดิ
Been defeated. An ally has been defeated.
สวัสดีครับ
ศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Ultimate. An enemy has been defeated.
ฮัลโหลเพื่อน
Double kill.
ลองตีป้อมดูครับ เอาให้ได้มากที่สุด ครึ่งหลอด เดี๋ยวตีบูนะ
Page within my body.
ให้มาจาวล่างครับ
โจมตี มูราด
สับ โอเค
Your team
มูลา skill หมดแล้ว บินอาบู แล้วก็ไปเคลียร์กลางต่อครับ ได้ป้อมปะวะ ไม่เสี่ยงดีกว่า
Muradin took
An enemy has been defeated.
เอ๊ะข้างบนใคร
An ally has been defeated.
สลับเลนแล้ว มาจาตุยก่อน โอเค ไปกันบนครับ
Enemy double kill.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มีแข่งอยู่นะ อ้าว เคลียร์คลิปหมด เฮ้ย โดดสวนวะ รอครับ 5 วิ เทน 2 คนไหวปะวะ
Blood. A horse
Team has destroyed a tower.
Even the moon has taken on its
ป้อมเลนมังกรของเรา
<laughs> หยอกหยอก
Destroyed.
เคลียร์บนต่อครับ
Moonlit Phoenix!
There are no survivors left in the Chunhua sect. What significance does retaining this sect leader token hold for me?
ได้เวลาเปลี่ยนรองเท้าแล้วครับ โอ้โหโดนสับฟรี
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่เป็นไร โรมเราแก้มูลาดได้อยู่นะ
Once, this land teemed with blossoms.
มูลาดไม่เอาครับ
Restlessly stirring. It seeks to
อ้าวโจ๊กเกอร์เอาดิ
Surprise, motherfucker.
บินเข้าไปเลย
Your team has destroyed a tower. Bloodbath.
โคตรคุ้มเลยช็อตนี้
An enemy has been defeated.
ไปดันป้อมต่อ
Your team has destroyed a tower.
ตีป้อมเลย ได้ฟรีตัวหนึ่งอีก
An ally has been defeated.
โอเคได้ป้อมใน
Your team has destroyed a tower.
The demonic energy.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Rampage within my body again. Moonlit Phoenix! The moonlight shines.
รวมตัว
เดี๋ยวต้องโซน dark ให้เพื่อนนะครับ
Once, this land teemed with blossoms.
โจ๊กเกอร์เดินมาโจ๊กเกอร์
And my master
บินเลยแล้วกัน แปะทำไมจ้า
Has been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้วศัตรูยังไม่เกิด
I swear to eradicate the Shadow Lunar Sect. For the sake of my comrades, exacting revenge on my master's behalf.
โจมตีป้อมศัตรูเลย รวมตัว
ผมว่าบินข้างล่างได้เนี่ย แต่มันเป็นมูลาดอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
อุ๊ยทิ้งเงาไว้ไหน อยู่ตรงนี้นี่เองบินรอครับ
Illuminates the living.
Your team has destroyed a tower.
มันไม่กลับเงาวะ
Ally has been defeated.
มันฉลาดว่ะ
ช่วยดู มาจ้า
<laughs> มูลาดตึงจัดโอเคเอาป้อมละกัน
An ally has been defeated.
Although I am unwilling to part with the Valley of Myriad Flowers, only by stepping out from here can I discover a method to cleanse the demonic energy.
เอาเท่านี้ พอครับ เดี๋ยวจะหนีไม่ ได้ โอเคไม่เป็นไร นิดเดียว
And on its ruddy shade.
รวมตัว
This land teemed with blossoms. It was here that my master instructed me.
Holy Dragon has been defeated.
Demonic energy is restlessly stirring. It seeks to break through the suppression of the enchantment! The moonlight!
An ally has been defeated.
Phoenix's soul!
อ้อมครับ
Shut down. An enemy has been defeated.
ได้ตัวเดียว ต้องถอยนะเนี่ย มูลาดเขาหาจังหวะเล่นอยู่อะ
ถอย skill ultimate
An ally has been defeated.
ยังไม่พร้อม
อุ๊ย
Temporary
<laughs> ติดคือ
others.
ช่วยกลางไม่ทันวะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Tower has been destroyed.
จะเอามูลาดยังไงให้ลงเนี่ยเกมเนี่ย
Although I am unwilling to
มวยอยู่ในพุ่มครับ บินเลย
Valley of Moonlight Flowers,
บินดัก อ้าวไม่หนีซะด้วย
An enemy has been defeated.
I ask your method to cleanse the demonic energy.
รวมตัว
ได้ปะ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โหมูลาดผิวจังวะ บินโจ๊กเกอร์แล้วกัน โอ้มันไปแล้วอะไม่เอาดีกว่า ถอยถอย ไม่น่ารอดว่ะ น่าจะบินไปเลยเนาะ
Enemy ultimate.
โอ้เสียแข็งอีก กดทำไมวะเนี่ย
You have been defeated.
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
After I have eradicated the demonic energy, I will surely revive the Chunhwa sect.
โซนก๊อตไว้ อ้าว มวยแหลม
Enemy has been defeated.
ถอย
โอเค ค่อยๆเล่นครับ โลมเราตายไหม
The demonic energy, it's starting to rampage within my body again.
An enemy has been defeated.
My is soft.
บ้านบ้าน
Of
เอ้ย มันไม่ให้กลับบ้าน บินเลยละกัน
Been defeated.
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower. Shut down.
เก็บสี่
ระวัง Dark Slayer ให้ทีรวมตัว
โอเค ได้ดาร์กอย่างนี้
The moonlight!
โจมตี Dark Slayer
Phoenix is up!
Phoenix is soul! All of that Moonlit Phoenix!
Infinite Slayer has been defeated.
Demonic energy is restlessly stirring. It seeks to break through the suppression of the enchantment!
รวมตัว
ทำล่างไหมครับ
There are no survivors left in the Chunhua sect.
แล้วเดี๋ยวไปรวมนะ
Does retaining this sect leader token hold for me?
เอาบูแป๊บนึงได้ไหมเพื่อน อย่าเพิ่งบอกนะ กำลังไป
ถอย
ไปบินบูซะแล้วเรา เดี๋ยวรอ5 วิครับ
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
อ้าวเพื่อนไหววะ
Has destroyed a tower.
สบายอย่างนี้ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
Ultimate.
Eradicated the demonic.
Ultimate. Double kill. Shut down. Victory.
แล้วผมก็เพิ่งสร้างกลุ่มนี้ขึ้นมานะครับ เป็น Benzato ROV สามารถเข้ามาในกลุ่มได้นะ สอบถามผมได้ทุกเรื่องเลย หรือไม่ก็ชวนกันเล่นเกมได้นะครับ กลุ่มนี้ ก็เริ่มมีสมาชิกเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ